สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธารากิธามรหัส 64070500416 นะคะ ค่ะการบ้านของเรานะคะ ในข้อแรกและข้อที่สองก็คือการ ข้อแรกนะคะก็คือให้พอร์ตกราฟ ให้ plot full bridge โดยที่ n เท่ากับ 7 ในโปรแกรม PSIM นะคะส่วนข้อ 2 เนี่ยก็ plot half bridge โดยที่ n เท่ากับ 7 ในโปรแกรม PSIM เหมือนกันนะคะเราก็มาเปิดโปรแกรม PSIM กันก่อนนะคะ ค่ะ หน้าตาวงจรของ full bridge ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ส่วนสมการที่เอามาอ้างอิงนะคะก็คือสมการนี้ค่ะ โดยที่เราเอาสมการเนี่ยมาใส่ในนี้นะคะ โดยที่ n เท่ากับ 7 ตามโจทย์ค่ะ นี่นะคะ n เท่ากับ 7 แล้วก็รันเลยนะคะ แล้วก็จะได้ กราฟ ประมาณนี้ค่ะ อันนี้เป็น full bridge n เท่ากับ 7 ใน PSIM นะคะต่อไปมาเป็น half bridge กันค่ะ อันนี้เราก็จะปิดไปก่อนนะคะ น่าจะหน้าตาของวงจรจะคล้ายกันนะคะ แต่ half bridge เนี่ยจะมี กระแสตรงเข้ามาเพิ่มด้วยนะคะ จะเป็นอันนี้นะคะ แล้วก็ส่วนสมการที่เราอ้างอิงนะคะ ก็คืออันนี้ค่ะ ส่วนสมการที่มาของมันนะคะ เราก็ได้ ทำไปในคาบแล้วนะคะ ก็เอาสมการอันนี้มาเขียน ในโปรแกรมค่ะ ส่วนอันนี้ก็ n เท่ากับ 7 เหมือนกันค่ะ แล้วก็รันกันเลยนะคะ เราก็จะได้กราฟประมาณนี้ค่ะ ต่อมานะคะ เราก็มาดูโจทย์ข้อต่อไปกันเลยค่ะ ข้อ 3 นะคะก็คือ ให้ plot full bridge n เท่ากับ 21 ใน MATLAB นะคะแล้วก็ข้อ 4 ก็เป็น half bridge n เท่ากับ 21 เหมือนกันใน MATLAB นะคะ เราก็มาเปิด MATLAB กันเลยค่ะ ที่หนูเขียนไว้ประมาณนี้นะคะอันนี้คือ half bridge n เท่ากับ 21 นะคะ อันนี้ก็คือ สมการที่เราเอามาใส่นะคะ โดยให้ a 0เนี่ยเท่ากับ VDC ส่วนสองนะคะ แล้วก็เป็นจำนวนเลขคี่ แล้วก็อันนี้สำคัญนะคะ ก็คือสมการตรงนี้มันก็จะอ้างอิงมาจากอันนี้เหมือนกันค่ะ บิต VDC ก็คือ A 0ก็คือตรงนี้นะคะ ส่วนไอ้ที่บอกสำคัญก็คือส่วนนี้ค่ะ ค่ะเรามารันกันเลยนะคะ นี่ค่ะ มันก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ จะสังเกตว่ามันจะละเอียดกว่า n เท่ากับ7นะคะ ต่อมามา full bridge กันนะคะ full bridge n เท่ากับ21นะคะ อันนี้สังเกตได้ว่าสมการ full bridge a ศูนย์มันจะไม่มีนะคะ หนูก็เลยให้มันเป็นศูนย์ค่ะ ให้มันเป็นศูนย์แล้วก็ส่วนไอ้อันนี้มันจะสอดคล้องกับตรงนี้ค่ะเอามารันเลยนะคะ มันก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เหมือนกับใน PSIM full bridge n เท่ากับ7เมื่อกี้นะคะ แต่ละเอียดกว่าค่ะ ค่ะแล้วหนูก็ขอจบการส่งงานเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ